สุดยอดของนกกระจอก สวัสดีค่ะ มื้อนี้กินเกี้ยมอี๋ค่ะ เกี้ยมอี๋กับเครื่องก็สิคือก๋วยเตี๋ยวแหละเนาะค่ะ คือก๋วยเตี๋ยวคือมักกะโรนีน้ำล่ะค่ะ อันนี้เป็นเส้นเกี้ยมอี๋ค่ะ อันนี้เป็นถั่วงอกสดค่ะ ที่สิกิน เป็นถั่วงอกที่ลวกแล้วเนาะค่ะ สิกินเกี้ยมอี๋ อันนี้เป็นน้ำซุปค่ะ น้ำซุปกระดูกไก่ กระดูกไก่ที่เอามาเฮ็ดเป็นน้ำซุปนี่เป็นกระดูกไก่ข้าวมันไก่ค่ะ เพราะว่าเอามาเฮ็ดน้ำซุปนี่มันสิหอมกว่ากระดูกไก่ไอ้โครงไก่สดไหมคะ อันนี้เป็นโครงไก่ไอ้ข้าวมันไก่เอามาเฮ็ดเนาะค่ะ เกี้ยมอี๋นี่เฮาก็สิลวกคือก๋วยเตี๋ยวนะคะ ลวกแล้วก็สิเอาไปปรุงเครื่อง แล้วก็สิเอาน้ำซุปนี่มาราด สดร้อนๆเนาะค่ะ อากาศเย็นๆ กรุงเทพฯอากาศเย็นสองมื้อแล้ว มื้อนี้กินเกี้ยมอี๋ เครื่องมันก็สิเป็นหมูสับค่ะ กินหมูสับ อันนี้เป็นเครื่องปรุงค่ะ ผักชี ต้นหอม ใบขึ้นฉ่าย เป็นกระเทียมเจียว พริกป่นเนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำตาล น้ำปลา เครื่องปรุงค่ะ ของเขาล่ะค่ะ อันนี้เป็นน้ำส้ม ใส่ทั้งพริกเหลือง พริกแดง เพราะว่าพริกแดงมันเป็นพริกชี้ฟ้าแดงเนาะค่ะ มันสิบ่เผ็ด สำหรับผู้ใดสิกินพริกมันก็บ่เผ็ด สำหรับคนสิกินเผ็ดก็สิใส่พริกเหลืองเนาะค่ะ พริกเหลืองมันสิออกรสเผ็ดๆ มีพริกป่น นี่แหละค่ะ เครื่องปรุงของเกี้ยมอี๋ เว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะ เครื่องปรุงมันก็สิคือก๋วยเตี๋ยวแหละค่ะ เป็นเครื่องปรุง ครบเครื่องทุกอย่าง อุปกรณ์เครื่องปรุงเนาะค่ะ ก็คือที่บอกไปเมื่อกี้เนาะค่ะ มีหมูสับ ผักชีต้นหอม กระเทียมเจียว พริกป่น น้ำตาล น้ำปลา พริกน้ำส้มก็สิมีพริกชี้ฟ้าแดง พริกเหลืองเนาะค่ะ สิออกเผ็ดๆ ปรุงตามใจชอบ คือกันกับเฮากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ รสชาติก็สิคือก๋วยเตี๋ยว แต่มันเป็นเกี้ยมอี๋ เป็นเส้นเกี้ยมอี๋ที่เฮาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ น้ำซุปมันเป็นน้ำซุปข้าวมันไก่เนาะค่ะ มันก็สิหอมหอม หอมคือข้าวมันไก่ล่ะ เวลาเฮามาใส่เอามาราดเนาะค่ะ เป็นน้ำซุปต้มเกี้ยมอี๋ แซ่บๆ อีกเมนูหนึ่งคือว่ามื้อนี้มันอากาศเย็นๆ เนาะค่ะ เป็นหนาวๆ เนาะ บ้านเฮาตอนนี้เนาะ อยู่ต่างจังหวัดก็หนาวแฮงๆ เพิ่นว่า แต่ว่าอยู่ในกรุงเทพฯบ่หนาวแฮงดอก แต่ว่ามื้อเช้าย่างออกไปข้างนอกก็ใส่เสื้อแขนยาวอยู่ค่ะ มันอากาศเย็นๆ มันลมค่ะ จริงๆ มันบ่หนาวดอก แต่มันลม มันลมเย็นๆ ก็เลยมากินเมนูเกี้ยมอี๋มื้อนี้ ซดน้ำร้อนๆ เนาะค่ะ ต้มกระดูกไก่ แซ่บๆ นำกันอีกมื้อหนึ่งค่ะ ลวกเกี้ยมอี๋ค่ะ อันนี้คือลวก กินเกี้ยมอี๋ ลวกบ่โดนดอกค่ะคือก๋วยเตี๋ยวแหละ เส้นสวยค่ะ สวยงาม กระเทียมเจียว ขึ้นช่าย ต้นหอม ผักชี พริกป่นนิดนึง ปรุงด้วยน้ำซุปแซ่บๆโครงไก่ข้าวมันไก่หอม หอมห่วยห่วย นี่แหละค่ะคือเกียมอี ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าไอ้อะไรเกียมอีเนี่ยมันเป็นอาหารไต้หวันไม่ใช่อาหารจีนแต่ว่าข้าวมันไก่นี่เป็นอาหารจีน แต่ว่าเราไม่รู้นะถ้าจำผิดจำถูกก็ขอโทษนะคะถ้าไม่ถูกเพราะว่าที่รู้มาเนี่ยน่าจะเป็นอาหารไต้หวัน เป็นจีนไต้หวันนะเป็นอาหารของไต้หวันนะมันเป็นเกียมอีนะคะ เฮาก็บ่ฮู้ดอกค่ะทั้งไทยทั้งลาว แต่ที่เคยได้ยินมาเนาะค่ะตามที่เฮาอยู่กับคนจีนฮู้จักกับคนจีนเนาะค่ะ เพราะว่าเคยกินมาอยู่นี่ตั้ง20-30 ปีเนาะค่ะเฮ็ดกินมาเนาะตามที่ฮู้ก็ว่ามันเป็นอาหารไต้หวันนั่นแหละบ่แม่นอาหารจีน แต่ก็จีนล่ะจีนไต้หวัน <laughs> จีนไต้หวันแต่จีนแท้ๆก็คือเป็นข้าวมันไก่นี่มาจากเมืองจีน อันนี้ปรุงแล้วค่ะเรียบร้อยเป็นน้ำซุปร้อนๆสดแซ่บๆเนาะค่ะอากาศเย็นๆของกรุงเทพอากาศเมืองไทยตอนนี้หนาวค่ะ อยู่ต่างจังหวัดบ้านเฮาหนาวแห้งๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ กะวิวให้เบิ่งซ้ำนี่ล่ะค่ะขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คนทุ่งกุลาผัดถิ่นกินเกียมอีน้ำซุปร้อนๆแซ่บๆนำกันมื้อนี้อีกมื้อนึงเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ